วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน หมู่พวกทุกคน มื้อนี้ยายก็สิมาสรุปความฝันให้ฟังเด้อมื้อนี้ฝันว่าจั่งใด มาสรุปความฝัน ฝันจั่งซี้สิแม่นมันอยู่แล้วล่ะตัวเลขอยู่แท้ๆฝันว่าจั่งซี้ ฝันว่าได้อยู่เรือนหลังเก่า แต่สมัยโบราณ
บ่ตัวใดล่ะยาย
หลังเก่าก็โตเก่าที่ฝันมานั่นแหล้ว
ตัวเก่า
เลขตัวเก่า
ตัวเก่าที่ฝันหรือว่างวดเก่า
โตเก่างวดเก่ามันสิแม่นบ่งวดเก่า
ตัวเก่าตัวใดยาย
เลขโตเก่าเลขว่าอยู่เรือนหลังเก่าแหม อยู่เรือนหลังเก่า ก็สิเลขตัวเก่าตัวแม่นบ่ซั่น มันว่าจั่งใด ฝันว่าได้อยู่เรือนหลังเก่า บัดนี้ เรือนหลังของแม่ใหญ่เพิ่นทาสีแดงจึ่งครึ่งอยู่เดี๋ยวไป
สีแดงบ่ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่68เนี่ยมันเรือนแม่ใหญ่หลังที่เคยอยู่ เดี๋ยวไปเอ้าแม่ใหญ่เป็นงาน มีคนเป็นงานมีคนหลายบ้านเลขที่มันบ้านเลขที่68เนาะ ทาสีแดงจั่งซี้ล่ะทาสีแดง เป็นหลังใหญ่ๆองค์ตรงจั่งซี้ล่ะ ฝันในความฝันเนาะ เจ้าของเพิ่นอยู่เรือนหลังเก่า ก็เลยว่าเลขตัวเก่ามันสิบ่ทันหนีดอก เลข20นี่ยังไม่หนีไปไหนเลยเลข20นี่ เลข20เลข23 24ยังไม่หนีไปไหนเลย ลองดูสักตั้งยายก็ว่าจะจัดหนักอยู่นะ20เนี่ยยายว่าจะจัดหนักอยู่นะ20ฝันต่องวดเด้อ20อ่ะ24เนี่ยฝัน 2-3 วันมาฝันว่าเขามาบอกว่า24เด้อนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝัน ว่าอยู่บ้านหลังเก่าบ้านหลังเก่าที่เลขตัวเก่ายังไม่หนีไปไหนตัวเก่าที่ฝันนี่แหละ ลองดูเลย20 23 24นี่แหละ ถ้าซื้อหนลงก็23ถ้าเขาบอก24ถ้าซื้อหนลงก็23ก็เลยเป็น23 24นั่นแหละ ถ้าไม่ลดไปอะไรก็24ตัวเดียวกับ20แค่นั้น ล่าง อย่างเดียว20 23 20 24 23นี่ลดแต้มหนึ่ง ยายก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลองไปพิจารณาดู ว่ามันจะเป็นยังไง สรุป ความฝัน ให้ฟัง ลองดูเอาไปพิจารณา ยายทำเองนะเนี่ยยายทำเองเลยไม่มีใครทำให้นะ ยายทำเองเลยนั่งอยู่เฉยๆก็ว่างๆลูกหลานหัดให้ก็ทำเล่นไป สนุกไปเพราะว่าโควิดสมัยนี้ไปไหนก็ไม่ได้เซ็ง เซ็งมากเลย ไปวัดก็ไม่ได้ไปทำบุญไหนก็ไม่ได้ มานั่ง พูด เล่าเรื่องความฝันให้ฟังอยู่นี้แหละให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องฟัง พี่น้องเซ็งเหมือนกันไหมจ๊ะ <laughs> เซ็งคือกันบ่ ไปไหนก็บ่ได้ย่านแตะโควิด เซ็งบ่จ้า ย่านแตะโควิดไปไสก็บ่ได้ ก็นั่งอยู่บ้านเฉยๆความฝันก็เป็นจังซั่นล่ะเด้อ ลูกหลานพี่พ่อแม่พี่น้อง ฝันว่าอยู่เฮียนหลังเก่าฉันว่าเลขตัวเก่าตัว มันจะมาตัวเก่าหรือว่าเลขความฝันตัวเก่ามันไม่หนีไปไหน20เนี่ย20กับ24เนี่ย มันจะไม่หนีไปไหนยายว่ามันอยู่แล้ว ยายว่ามันอยู่แล้วล่ะ อยู่แน่นอน เพราะว่ามันฝันว่าบ้านหลังเก่าอยู่บ้านหลังเก่า แล้วมีเพื่อนมาเยี่ยมกับเพื่อนผู้เก่ามาเยี่ยมคือเก่าอยู่ไหม เลขตัวเก่าบ่หนีไปใส่20แน่นอน20กับ24นี่แหละ24เด้อ เงยหน้าขึ้น24เด้อ
ผู้ใดมายาม
มีหมู่มายาม มีหมู่มายามแต่ว่าก็บ่เห็นเขาคักดอกก็ฝันว่าฝันเนาะยังว่าความฝัน อยากเฮ็ดผู้เดียวเขาก็มีคนถามเขามานำ ทายอยู่ผู้เดียวแล้วก็มีคนถามเขามาก็เว้ากับเขา ซื้อเบิ่งเด้อลูกหลาน ผู้ถามอยู่นำหมู่นี้ <laughs> ซื้อลองเบิ่ง เอาไปพิจารณาเป็นแนวทาง หาเทียเปะ
เว้าสู่ฟังไปล่ะแนวหมู่นี้มัน
แนวนี้มันบ่มีหากมันไปได้หมดเด้
แล้วแต่โชคไผโชคมันดอกเราอั่น
แล้วแต่โศกแต่ดวง
ไปฟันธงเลยก็บ่ได้
คันหามันโศก คันหามันโศกงวดนี้ก็บอกบ่ถูก
แล้วแต่โชคไผโชคมัน
มันบัดนี้มันงวดที่ห้า งวดที่ห้ายายก็ว่าสิลองจักตั้งอยู่ล่ะ เพราะมันหลายงวดอยู่เข้าพรรษาแต่เก่าถูกตลอดเด้ เข้าพรรษานี่ เอา คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละเด้อจ้าเว้าให้ฟังแค่นี้แล้วเอาลองไปพิจารณาดู
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เพราะเป็นแนวทางให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเด้อ
ไว้ก่อน
ให้มีโชคมีหมานลำลำรวยๆปัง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 เลยเด้องวดนี้ ปัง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 ให้มีโชคมีหมาน เอาให้หนักเลย มีโชคมีหมานปังปังเด้อลูกหลานเด้อพี่พ่อแม่พี่น้อง ลองเบิ่งแต่ว่าอย่าจัดหนัก <laughs> หลายหารบ่ถือมันสิเสียหลักเบาๆอย่างเนี้ย อันงวดนี้ปังอีกงวดรุ่นจังจัด เต็มๆเลย ฝันวางสันละฝันที่แรกก็20ที่สองเขามาบอกกับ24คันที่ลดลงแต้มหนึ่งก็แล้วแต่ แล้วก็ฝันมือคืนนี่ ฝันคืนวันที่15นี่ ฝันว่า อยู่บ้านหลังเก่า อยู่บ้านหลังเก่าแสดงว่าเลขไม่หนีไปไหนเลขมันอยู่แล้ว เลข20กับเลข22 23เนี่ยมันเลข24มันอยู่แล้ว อยู่แน่นอนเลยมันไม่หนีไปไหนมันอยู่ ฝันอย่างนี้เนี่ย นี่ท่านี้ละเด้อจ้าลองมึงเอาไปพิจารณาเบิง แนวทางซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลไปหาเบิงมันมีบ่มัน ใกล้มือแล้ว ซื้อลองเบิงหาที่มันถือ ยายกับฝันไว้จังสี่ละ ไปลองดูวันนี้วันที่15แล้ว พรุ่งนี้ก็16พรุ่งนี้รวย นี่เด้อให้มีโชคมีหมานเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า